ปลี่ยน อันนี้เราต้องมาอยู่ข้างนอกแล้ว ลองด้านนี้ก่อนนะ stop 4 track มั้งเนี่ย
สี่ track ครับ
ออกข้างเดียว
อันนี้มัน full track เพราะว่าเข็มกระดิกหมดนะครับ
แล้วทำออกข้างเดียวไฟหมด
แต่ว่าไฟไอ้ตัวนี้มันไอ้หลอดมันขาดเขาอัดเป็น mono full track ตอนนี้พอใช้ไอ้สี่ channel อ่านก็
ได้
ออกได้ทั้งสี่ channel
เมื่อกี้มันอยู่อันนี้นี่เราย้ายไป
ครับเมื่อกี้เป็นสอง channel
สองใช่ไหม ไปล้างให้ใหม่พี่ไม่ได้
ครับ
พี่จอดทิ้งไว้ตรงนี้นานไม่ได้ใช้พี่ก็เพิ่งเอามาเทปตอนพี่น้องบอก
ใช่ครับ
เพราะที่แรก พิสุทธิ์เขาบอกเอาแล้วแต่เขาให้
เดี๋ยวสมมติว่าไปอัดเจอม้วนที่มันอัดดันอัดมันเป็น track เดียวมันออก channel เดียวเนี่ย
อ่า
ถ้าไปใช้เครื่องที่มันเป็นสี่ track สอง channel เผลอๆมันออกไม่ครบ เสียงออกไม่ครบอาจารย์
แล้วอย่างนี้มันครอบคลุมไหมฮะ
นี่ครอบคลุมฮะเป็นหน้า
ก็แสดงว่ามันออกมาเลีย
หมดเลย
มีหน้าด้วยหลังด้วย
หลังด้วยใช่ครับ
ก่อนหน้านี้พี่ได้มาจากสตูดิโอมันจะมีนี่มาด้วยนะมิกเซอร์
อืม
บางคนก็จะผ่านมิกเซอร์ก่อน
ใช่
อ๋อเพื่อให้เสียงมันครบ
ถ้าอย่างเงี้ยต้อง
อันนี้มีภาพปีไหมน่าถือว่าน่าจะมีนะเพราะว่าดูแล้วมัน playback แล้วก็ มันเร่งมันคุมเสียงได้
มี น่าจะมี
อื
เพราะมันมีตรงนี้เร่งขยายได้
ม ดีโอ้แจ๋วเลยดีดี
เนี่ยมันเร่งที่นี่ได้
ตัวนี้เป็นตัวหลังให้เทปมันตึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ตัวนี้มันจะเป็นสปริงฮะเป็นสปริงปะ
มันว่า
ไม่รู้เป็นอะไร
ถ้า
ขา
มันหมดปุ๊บมันตีเครื่องก็มอเตอร์ก็จะหยุดนะ หยุดไปด้วยที่ผมสังเกตกลไกในการทำงานแล้วว่า
อ๋อ
มันก็จะเป็นถ้าเกิดดึงขึ้นมาในมอเตอร์ก็น่าจะทำงานหรือเปล่ามันจะเป็น auto stop ด้วยเป็นบางที มันเหมือนเทปอะถ้าสมัยก่อนเทปก็ดีดขึ้นโป๊ะอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็น
อืม
auto stop ด้วย มันจะเริ่มบิดเกลียว
อืม
นี่ฮะตัวเทปมันไม่ค่อยดีแล้ว
acetate แล้วเนี่ยมันจะเริ่มออกอาการคือ
ย่นย่นน่ะ
เนี่ย
ย่นๆใช่
ขอบย่นน่ะ
ฮะ
เหม็นกลิ่นไอ้
เนี่ยขอบย่นทั้งหลายเนี่ยแหละอ๋อใช่
อะไรนะไอ้น้ำส้มสายชู
เราปลดอันนู้นออกเลย
แต่ว่าตัวนี้เราถ่ายออกมาแล้ว
ถ่ายมาแล้วครับ
นะครับสุมิตรานะครับตับวิวาพระสมุทรคุณณรงค์รวมบรรเลงร้อง
เดี๋ยวเราหมุนให้มันหาอะไรง่าย
ครับก็ต้อง
อันนี้เอามาทดสอบระบบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เราก็ล้างปึ
นั่นแหละ
เบาๆ
๊บไปเรื่อยนะ แล้วอาจารย์จะล้างเอากระดาษทิชชู่หรืออะไรสำลีก็ได้ฮะ
หัวนี่ไปทำความสะอาดหน่อย
ครับ
เอา บันทึกดีอันนี้
อันนี้ของนักศึกษา
ฟังขึ้นมาก็รู้แล้ว
อันนี้มันอัดเป็น full track เต็ม track หมดเลย
หุ่นกระบอกกำเนิดขึ้นในประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
เอาไปบรรยาย
หม่อมราชวงศ์เถาะ พยัคฆเสนา เป็นผู้ริเริ่มขึ้น
เป็นจะเป็นของ อาจารย์ดวงเนตร
โดยได้นำตัวหุ่นมาจากจังหวัดสุโขทัย
เสียงใสดีเสียงใสดีเลย
อัดดีมากของยี่สื่อสารที่ผมโอ้โหยอมรับเครื่องอัดเขาเลย
เครื่องเขาดีนะ
เครื่องดีจริงๆผมเห็นโอ้โหโต๊ะมันล่มเลย ครูแจ้งนะ
เสียงครูแจ้ง
เพราะเลยอ่ะเพราะเลย อะไรลูกไม่ใช่ของเล่น
เทปรีลนี่มัน เข้ามาตั้งแต่ประมาณช่วงไหนอะ
ถ้าเมืองไทยก็ สมัยก่อนต้องมีตังค์ผมประมาณการว่าประมาณ2490นะ
ประมาณนั้น
ช่วงนั้น2490ที่เข้ามาเมืองไทย
เฮ้ยตอนนั้นมันก็เริ่มที่จะมีไวนิลแล้วนะใช่ไหมไวนิลเริ่มเข้ามา
มีเริ่มมีแล้วอาจารย์เริ่มมีแล้วเริ่มมีแผ่นไวนิล
ฮะฮะ หมดไปช่วงไหนครับ ผลิต
หมดไปช่วงไหน ถ้าสตูดิโอเริ่มเปลี่ยนเป็นการใช้ดิจิตอลนะอาจารย์ที่เข้ามาเนี่ยผมว่าเทปรีลเริ่มหมดนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณหลังจากปี37 45 4อะไรก็ยังใช้อยู่นะช่วงนั้น42 45ก็ยังมีหลังจากนั้นน่าจะหมด
สมัยเด็กๆเราไปอัดเสียงเรายังเห็นอยู่ในห้องอัดเสียง
ยังเห็นอยู่ใช่
ฮะ ผมยังทันได้อัดอยู่ครับ สมัยก่อนอัดห้องจตุรงค์ยังทันอัดเทปรีลแต่ว่าเป็นเครื่องใหญ่เป็น
อืมของจตุรงค์ เครื่องใหญ่เป็น
Multitrack
multitrack
multitrack 2 นิ้ว
2 นิ้วโอ้16 track 24 track
เครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่ๆวิ่งเป็นโต๊ะเลยฮะ
ใหญ่เป็นโต๊ะ เส้นเทปก็ประมาณ2 นิ้วนะ
2 นิ้วประมาณ2 นิ้ว
นี่เสียงมัน เสียงดีมากนะ
อ่ะอันนี้ home use คือฟังในบ้านเนี่ยผมว่าพอแล้วแค่นี้
เพราะเลย ผมขออนุญาตย้ายหน่อยนะครับ
ครับครับได้เลย
เสียงเป็นธรรมชาติมาก เครื่องยังพอหาได้ไหมครับพี่
ได้ครับสั่งมาได้เลย
ยังสั่งได้นะครับ
ได้แต่ว่าต้องรอสั่งจากเยอรมันเข้ามาครับ
ของพี่นี่หาเครื่องประเภทอะไรได้บ้างครับหรือทุกชนิดเลย
ทุกชนิดครับเครื่องเสียงทั้งแอมลำโพงเนี่ยครับมีหมดข้างในบ้านยังมีไอ้ม้วน master จริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างหายาก
แต่
master ที่สมบูรณ์
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะอัดจากแผ่นเสียงเนี่ยลงไปที่ reel
อ๋อ
เนี่ยแผ่นเสียงเนี่ยครับเปิด
ฮะ
แล้วก็อัดลง reel เสียงมันก็จะได้ เป็นอันเป็นอนาล็อกขึ้น
อิ่มขึ้นเต็มขึ้น เป็นอนาล็อก
ใช่
แทนที่จะฟังแผ่นเสียงโดยตรงไม่เอา
feel คนละ feel
<laughs> คนเรานี่ก็ยุ่งจริงๆนะฮะเนี่ย
ย้อนกลับมาอดีตอย่างเครื่องเสียงเนี่ยเห็นไหมฮะหลอดเนี่ย
ย้อนอดีต
ตั้งแต่ยุคนู้นปัจจุบันเราก็ย้อนกลับสู่อดีต นะฮะปัจจุบันนี้มันจะมีเครื่องเสียงสมัยใหม่ แต่ก็ยัง
โหยหาเสียงเดิมๆ
โหยหานะฮะ
เข้ามา
ความเป็นอนาล็อกเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงครับ
แตะลง
ก็คือเสียงมัน
เพราะปีตรงนั้นมันคุมอยู่
ไม่ได้ปรุงแต่งมากเหมือนสมัยนี้ยุค
ทำให้สัญญาณไม่มีผล
ดิจิตอล คือดิจิตอลก็จะไปผ่านมิกเซอร์ผ่านนู่นผ่านนี่ปรุงแต่งเสียงให้ออกมา
บางทีบางอย่างอ่ะพอเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะ เวลามันเกิดแบบ มันไม่คุมมัน
คำว่าเพราะของคนสมัยใหม่
มันโพ่ง
ตัวนี้
อ๋อ
มันมา
แต่
มา
หมด
ถ้าความ
เต็ม
เลยมาเต็ม
เป็นอนาล็อกก็คือเหมือนกับ
แต่ว่ามาเต็มตัวนี้มันจะไอ้นี่
ดนตรีจากเวทีสดๆนะ
ให้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ก็ผ่านเข้ามาที่รีลเลย
แล้วก็มีพวกเทป
อา
นะในความ
deck ก็
ฟังเป็นธรรมชาติ
ตรงเลย
ธรรมชาติใช่ธรรมชาติกว่าก็ต้องอยู่ที่กลุ่มอีกเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่ชอบ
ตรงเลยเข้า ต้องใช่ต้องคุมด้วย mix ไม่งั้นมันมาข้างใน
อ่าเสียง
<chuckles>
แต่เด็กสมัยใหม่ก็ชอบ
แตกเสียงแตก
แต่ว่าต้องดูนะว่ามันแตกแบบ
เล่นเสียงก็เยอะ
ใช่ครับ
นั้นเนาะ
ก็เยอะนะเห็นเขาไปเดินหาซื้อกัน
อย่างรู้สึกจะเป็นวัดนะฮะไอ้ได้แต่โซนี่นี่เอาไม่เดี๋ยวไปหาว่าไปบูลลี่เขาอีก
เทปนะเด็ก เด็กบางคนรุ่นๆเนี่ยเขาเกิดไม่ทัน
เทป Cassette เนี่ยนะครับ
ใช่เทปก็เสร็จซาวเบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ฉบับอะ Walkman อะไรเงี้ย
เขา Walkman เนี่ยเขายังงงอะว่าเฮ้ย
อะฮะ
เขาเลยกลับมาหากัน
ใกล้เคียงกัน
แล้วมันคลาสสิกดี
ใช่ถ้าซาวเบ้านี่ก็รุ่นผมรุ่นน่ะ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกับเทป
ใช่เมื่อก่อนเราก็ต้องปกเทปก็ต้องอ่านด้วยอะไรด้วยนะครับ
ใช่ใช่ นี่ไงพวกเครื่องเล่นเทปใบก็จะเป็นอย่างนี้
แสดงว่า อันนั้น
อาใช่ก็ต้องมา
พวกนี้ฮะเนี่ยครับ
อ๋อจริงใช่
ต่อ
อันนี้ก็แปด
เพราะว่ามันน่าจะเล่นแค่สอง
อาครับ
นี่
channel
อันเนี้ยผมไม่เคยเล่นแปลกไทย
สอง channel
เสียงดีเสียงดี
สอง channel หน้าฟอนไอ้เสียง
อันนี้ฮะอันนี้จะเป็น original
แต่นี่ก็มาครบแล้วแหละ
อ๋อ
นะ
เสียงมาครบ
ใช่ใช่ผมว่ามาครบ
ผมไม่เคยเล่นเลยครับอันนี้แปดแท็ก
เนี่ย แปด track มีเสน่ห์ดี
เสียงมันจะคนละแบบกับ Cassette
หัวเป็นสเตอร์
ใช่
เอ๊ะเพลงไทยก็มีอยู่ส่วนหนึ่งใช่ไหมผมเคย
มีครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นละ
อามีนะ ไม่ค่อยเห็น
8 track ไทยก็ราคาก็สูง
มันอยู่ 12 ถึง 6เนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้ก็บางทีก็อัดกัน
อ๋อ
เอาเครื่อง8 track แล้วก็มา อาจจะอัดจาก YouTube อาจจะอัดจากแผ่นเสียงอะไร
ก็คือว่า
แล้วแต่เราจะเล่น
เอาเสียงในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไปอัดลงไอ้ format เก่าๆ
ฮะ
เพื่อให้เสียงมันกลับมาเป็นอนาล็อก
ใช่
นี่เราลองอีกม้วนหนึ่งนะครับเป็นตับพระลอ งูสุมิตราใช่ไหม
ใช่ครับเป็น master
แต่ว่าม้วนนี้ได้แปลงไฟล์เรียบร้อยแล้ว นี่เป็น master คนเราก็แปลกนะครับคือโหมโรงเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มันเป็น
เริ่มเทปอันนี้เทปเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
เห็นไหมพอเทปไม่ดี
ดิจิตอล
เทปไม่ดีมันจะเริ่มไอ้
ดิจิทัลแล้วนะครับ
ใช่ดิจิตอล
นั่นละ
โหมโรงเป็นดิจิทัลแล้วแต่ว่า
อันนี้เทปเริ่มเสื่อมละ
คนอยากฟังอนาล็อก ก็เอาดิจิทัลมา
ก็ไป ใส่เทปริว
แปลงใส่เทปรีลนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าโหมโรงเมื่อเทปรีลแล้วจะเป็นยังไง
อัดที่ห้องอัดสีสยาม
เผลอๆจาก YouTube เนี่ย ผมไปซื้อมาตั้ง500 บาทเนี่ยจะได้เงิน
แต่มันมีซีดีที่ออกจำหน่ายอยู่
มีซีดีพี่ไม่ผมก็มี
ตอนที่ทำเรามีซีดีแล้วมีแผ่นเสียงด้วย
ครับ แผ่นเสียงแผ่นเสียงน่าจะทำทีหลังซีดี
ใช่ใช่
เสียงมีทำขายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ใช่ที่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวดูอันนี้
แพงนะ
ทำน่าจะเครื่องแอม
ประกอบ
ทำแต่เครื่องละ
แผ่นประกอบหนังสือ
เอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่ทำ
แต่นี่เสียงไม่ต่างมากนะ
ไม่ต่างมาก ก็อาจจะดราฟมาจาก
อั
ซีดีเลย
นนี้ข้อแตกต่าง
เมื่อกี้เราล้างไอ้ตัวลูกยางใช่ไหมครับพี่
ทุกอย่างตัวเนี้ย
มันจะมากดในแกนเนี่ย
อ๋อ
บังคับให้
มันบังคับให้มันวิ่ง
ดึงเทปไป ให้ดึงเทปอย่างนี้กัน
ช่วย ช่วยดึงฝั่งนี้ไปหา
ใช่ฮะ ไอ้ฝั่งนี้ก็มีหน้าที่เก็บอย่างเดียว ได้นะต้องปรับข้างใน
อืม
ที่ปัญหาคือตัวนี้มันยื่นออกมา
ยืดออกมาใช่
แล้วมันก็ทำให้มันขูดกับตัวเทป
ใช่มันเลยไปถูกัน
ไปถูขอบ
ครับ
เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมครับที่มัน
ถูดัน ครับ
ยื่นออกมาเอาเข้า
ครับต้องปรับเข้าไปปรับให้มัน
กับอีกตัวคือตรงนี้ที่ลูกยางมันเมื่อกี้มันไ
ครับนี่ทำความสะอาดทุกอย่างแล้ว
ม่ดึงเทปเข้าไปเก็บ
ครับ
แสดงว่าของผมน่าจะลูกยางเสื่อมแน่เลย
นี่ก็ มีเรื่องไฟ ตัวนี้สภาพใช้งานได้เต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับพร้อมเลยสมบูรณ์
พร้อมเลย Tascam 22
ต้องเวลาต้องไปเช็ดไงอะ เช็ดล้างลูกยางล้างหัวเทป
นี่คือลูกยาง ตัวนี้เป็นตัวหยุดใช่ไหมครับ
ครับ พอเทปหมดปุ๊บอันนี้ตกก็คือ auto stop
Auto stop
ครับมันจะหยุด
ตั้งหงายเครื่องเลย
อันนี้เป็นเพลงอะไรฮะ
เพลงเดี่ยวเปียโนครับเพลงไทยเดิม
ใช่เดิม
พวกนี้มันมาจากเนื้อเทปหรือว่าเป็นอะไร
เนื้อเทปฮะ จะมีแม่เหล็กแม่เหล็กมันสัมผัสตรงนี้มันก็จะวิ่งปื๊ดมันจะลบทุกอย่างในม้วนหมดเลย
ใช่ ที่เขาบอกเมื่อก่อนอย่าไปวางไว้ใกล้ๆเลย
นะ
เนี่ยฮะสวยแล้ว
สวยเลยอะ
เรียงเรียบร้อยนะ
นี่เราต้องกรอกลับอีกทีหนึ่ง
ใช่
ต้องกอกลับอีกทียังไงฮะดูความสกปรกของมัน
นี่มาดูหน่อย
ที่มันวิ่งผ่าน
ผงต้มส้ม
โอ้นี่ฮะ
เนี่ยที่มันออกมาจากเนื้อเทป เนี่ย
เริ่มเสื่อมนะนี่โซนี่จะเป็นอย่างเงี้ย
มันจะติดพวกนี้
ยี่ห้อโซนี่ต้อง
แล้วไงเราแปรงขัดออกเหรอ
นี่ก็แปลว่าเราก็จะต้องทำความสะอาดตรงนี้อีก
เราต้องทำความสะอาดตรงนี้
เอาไอ้รอยสักนะ
แล้วก็อาจจะมีสิ่งสกปรก
ติดหัวเทปแถว
เนี่ยทุกตรงแกนตรงนี้นะ จะมีดึงออกมา แต่ไม่ถึงหัวเทป
โอ้นี่
เนี่ย
รอบเดียวนี่เห็นชัดเลย
มันเริ่มเสื่อมด้วย
แสดงว่า ไม่ได้ใช้มานาน เนื้อเทปไม่ได้ใช้มานาน ก็คือถ้าจะให้ดี ก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังสัก 4-5 รอบ มันจะสะอาดหมดเลย
แล้วก็กลับมาทำความสะอาดตรงนี้ใหม่สักทีหนึ่ง
ครับ
นี่เป็นเครื่องที่ใช้ที่บ้านตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับ
ส่วนมากจะไฟ 110
มีรูปอยู่
กลัวจะเป็นอย่างนั้นจะตุ้มขึ้นมาเรียบร้อย
ใช่ไหมไฟ110 ใช่ไหม
ไม่ฮะยังไม่ได้เห็นแต่ว่า ส่วนมาก Made in Japan มันจะไฟ 110
จะเป็น 110
นี่220
อ๋อ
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 แสดงว่าเขาปรับได้
220
ครับ
รอดตัวไป
ก็มันใช้อยู่ที่บ้านบาทอะ
ไม่ต้องมี
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไฟบ้านเราแหละ
ใช่ไฟบ้านเรา
ไม่ต้องมีตัวแปลง
เพราะลำโพงอยู่นี้
อากาย M8 โอ้ข้างในยังอยู่สะอาด
ปลั๊กอยู่นี่
เป็นเครื่องที่เคยใช้อยู่ที่บ้านนะครับ
ครูไม่ได้รู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นใช้เลยครับเครื่องเนี่ย
แต่แค่ไม่รู้ว่ามัน
เคยเห็นแต่วางอยู่
เอาละนี่จะเป็นครั้งแรกที่
ครั้งแรกครับ ในรอบ60กว่าปี ที่เปิดเครื่อง
forward
สายพานจะหย่อน <laughs> น่าจะ
เป็นรุ่นที่ดีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นรุ่น ยกโป้เลยฮะถ้า M8 อาไก เครื่องหลอด เสียงหวานแน่นอน
หนักมาก
อ๋อติดด้วยไฟติดด้วย
เฮ้ย โอ้โหเหลือเชื่อครับ
อ่า
ไม่มีปัญหามอเตอร์ผมมีตรงนี้ถ้ามันเสียนะ ถ้ามอเตอร์เสียมี หลอดติดไหม
สปีซา
หลอดติด
โอ้หลอดติดโอ้โห เป็นมีหลอดข้างในด้วย ไอ้ไฟข้างหน้าไม่เกี่ยวใช่ไหมไฟ VU แสดงว่าหลอดขาดแต่ไฟ VU ติด
ครับ
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ ไฟ VU นี่ของเดิมเลย
อืม
แสดงว่าเครื่องนี้คง ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เมื่อก่อน มันเป็นอย่างนี้
ข้างในก็ยังสะอาดสะอ้านนะ
เนี่ยหลอดล่าง
หลอดติดละ
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
หลอดติดคู่เลย
อ๋อมีติดด้วยเหรอแม่เนี่ย
ติดครับหลอดติดแล้ว
ติดหลอดล่างฮะอาจารย์
มันจะแดงมันจะแดงแดง
หลอดบนก็แดงขึ้น
เริ่มละเริ่ม
ข้างบนก็มี
นิดๆต้องรอ
มันต้องรอ
ต้องวอร์มหน่อย
ต้องวอร์มนะ
เครื่องหลอดต้องรอตัวนี้เสียงปึ๊กเลยนะ
โอ้อันนี้อันดับหนึ่งเลย
อืม
ถ้าเป็นพระก็สมเด็จแล้วเนี่ย
โอ้โห เพราะว่าอะไรครับมันเป็นคุณภาพของเสียง
สุดยอด
ด้วยหลอด
M8
พวกนี้ใช่ไหมฮะเครื่องหลอด
ใช่ใช่เสียงมันออกมาหวานโอ้โหเสียงดีมากรุ่นเนี้ย
ใช่ อันนี้เทียบสมเด็จใช่ไหม
เขา เล่นกันเป็นหมื่นนะ ลูกยางต้องทำใหม่แตกรายงานนั้น
แปลว่ามันแข็งแล้วใช่ไหมครับ
แข็งนะ
โอ้นี่ปอกเลย
แต่ว่าถ้าทำสมบูรณ์แล้วนะ มันมีค่ามากรุ่นนี้
เห็นเขาเล่นราคากันหลาย
ใช่ใช่
หลากหลายหลายตังค์เลย
หลายตังค์รุ่นนี้ เป็นตัวดีที่สุดของอาไกตระกูลเอ็ม
อ่ะ